บัวลอย
เอ้
วันนี้เธอจะทำอะไรให้กิน
ทำให้炒藕片蘑菇炒肉片
อร่อยไหมอ่ะ
อร่อยดี
กินได้หรือเปล่า
กินได้
อ่ะเริ่ม
ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ
ทำยังไงคะ
ใส่ น้ำมันลงไป เดี๋ยวร้อนๆแล้ว ก็ใส่กระเทียมกับ小洋葱
หอมเล็กหอมหัวหอมเล็ก
หอมเล็ก หัวหอมเล็ก
อืมหยางเสี่ยวหยางชงหัวหอมเล็ก
โอเคใส่กระเทียมแล้วก็เฉียว洋葱กับหัวหอมเล็ก น้ำมันยังไม่ร้อนดี รอแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็ อะไรนะ ไฟ มีอะไรแล้วนะเย็น怎么说
มีควันมีควันลอยขึ้นใช่ไหม
มีควันลอยขึ้น
ทำไมใส่น้ำมันเยอะจังเลยอ่ะ
ไม่เยอะต้อง炒肉片ก็ ไม่ sticky ไง เดี๋ยวใส่ ใส่กระเทียมแล้วนะ แล้วก็หอมเล็ก รอมีกระเทียมกลิ่นหอมนะ โอเคแล้วเดี๋ยวเราต่อไปใส่肉片กลิ่นหอมแล้วนะกลิ่นหอมแล้วนะ ใส่肉片
โอ้ยกระเด็นกระเด็นกระเด็น
กระเด็น
ใส่หมูลงไปใช่ไหม
ใช่ 像我们买的里脊肉片ใส่ที่รู้ ถ้ารู้หรือยังทำไมใส่น้ำมันเยอะจังแล้วก็ใส่น้ำมันไม่ใช่ใส่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ใส่ เอ่อ动物油นะ是ใส่ olive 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 橄榄油นะ
อ๋อใส่ olive oil
อืม ใส่ olive oil
อืม
เธอรู้หรือยังใส่ทำไมใส่เยอะจัง
ไม่รู้ดิ
เนาะเธอดูดิไม่มีน้ำมันแล้ว
อืม
เข้าใจหรือยัง
ไม่มีน้ำมันแล้วแต่ว่าหมูอมน้ำมันเพียบเลย
ไม่เรียบ 里脊肉ไม่มีเรียบ
อมน้ำมันเพียบไม่ใช่เรียบ
น้ำมันอะไรนะ
อมน้ำมันเพียบ
เพียแปลว่าอะไร
意思就是所有的油都在鸡猪肉了。
ไม่ใช่ ก็ กิน瘦肉没有น้ำมันไง โอเคหอมหรือยังหอมหรือยังกลิ่นหอมหรือยัง
กลิ่นหอมแล้ว
โอเคแล้วก็ต่อไปใส่อะไรนะโอเพียนนะ
รากบัว
รากบัว
รากบัวใส่รากบัวลงไป
ใส่ปลาไปลงไป
อ่า
翻炒翻炒均匀นะ
ผัด ผัดไปมา
ผ่าไปผ่ามา
ผัดไปผัดมา
ผ่าไปผ่ามา
อ่า
แล้วก็โอ้เพื่ออะไรนะ ไปต่อไปเอาต่อบัวใช่ไหม
รากบัว
รากบัวโอเค
รากบัวกินแล้วมีประโยชน์ยังไง
มีประโยชน์อะไร
มีประโยชน์ยังไง
ไม่รู้อ่ะ เรารู้สึกว่าอร่อย
โอเค เรารู้เรารู้ว่ารากบัวมีประโยชน์ยังไง
พูดดี
อ้าว รากบัวกินแล้วก็อร่อยไง
เอา อันนี้มีประโยชน์อะไรอ่ะควันไหมเป็นเป็นอะไรอ่ะ
ไม่มีประโยชน์หรอกินแล้วอร่อย
เอา มีประโยชน์มากต้องอะไรนะ โอเค
สุกหรือยัง
ยังไม่จบ แล้วก็เดี๋ยวนี้นะต้องใส่หมูปูเห็ด เห็ดสองอย่างนะ
เห็ดหอม
เห็ดหอมแล้วก็เห็ด 杏鲍菇和香菇นะ
เห็ดสองอย่างเนาะ
เห็ดสองอย่างแต่ว่าที่เมืองไทยไม่มี杏杏鲍菇นะ
มีที่เมืองไทยก็มี
ไม่มี ไม่มี
เพื่อนๆว่ามีไหมคะ
ไม่มี
มีค่ะ
เดี๋ยวต่อไปแล้วเราก็ใส่ เอ่อ鸡精นิดหน่อยนะ 鸡精
หัวใจ
鸡精ของ
เยอะไปแล้วเยอะเยอะเยอะเกินไป
鸡鸡精ของเมืองไทยนะ
อ๋อ
ไม่ใช่ของเมืองจีน
อืม
แล้วก็ใส่ เย็น
ไม่ต้องใส่เกลือแล้วมั้ง
ใส่เกลือนิดหน่อย
พอแล้วพอแล้วเค็ม
โอเค
พอแล้ว
แล้วก็ใส่ 酱油金锦นะ
ไม่ใช่ซีอิ๊ว
ซีอิ๊วนะนิดหน่อย
พอแล้วอย่าใส่เยอะมันเค็มพอแล้ว
โอเค ต่อไป
ไม่ใส่น้ำนิดหน่อยเหรอติดกระทะหรือเปล่าเดี๋ยวกระทะไหม้
ใส่ ใส่ รอแป๊บนึง รสชาติยังไม่ ยังไม่อร่อย
ใส่น้ำมันหอยนิดนึง
เออโอเคใส่น้ำมันหอยนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำปลาไหม
ไม่ต้องแล้วเค็มแล้ว
ไม่เค็มมั้งไม่เค็มไม่อร่อย
เค็มแล้วลองชิมดูก่อนลองชิมดูก่อน
โอเค
ชิมดูก่อนนะ
โอเค
ไม่รู้กินได้หรือเปล่าเนี่ย
กินได้มั้งอร่อยดิแล้วก็ใส่อันนี้ ซอส พริกพริกไทยซอส
ไม่ใช่อันนี้ไม่ได้เป็นพริกไทยซอส
เป็นอะไร
เป็นบาร์บีคิวซอส
โอ้เป็นบาร์บีคิวซอสโอเคใส่ลงไปนิดหน่อยแล้วก็
ใส่ด้วยเหรอ
มีรสชาติหวานแล้วก็พริก พริกนะ 黑胡椒怎么说
พริกไทย
พริกไทยแล้วก็ มีรสชาติหวานแล้วก็พริกไทยแท้ๆ
ปวดหัวจังเลยกินได้ไหมเนี่ยทำไมซอสเยอะแยะเลย
กินได้อะ เธอชิมดูไหม
ไม่กล้าชิมเธอเธอชิมก่อน
เราชิมนะ
ใช้ช้อนดิ
โอเคโอเค เราชิมดูนิดหน่อยนะ อ๋ออ๋อ
อร่อยนะ โอ้เค็มมากเลยใช่ไหม
ไม่เค็ม
พอแล้วไม่เอาไม่ใส่
สาย
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเป็นเบาหวาน
ไม่หวาน
เดี๋ยวเป็นเบาหวานพอแล้ว พอแล้ว
ไม่หวาน แล้วก็ใส่ น้ำ น้ำเปล่านะ ใส่น้ำเปล่านิดหน่อย
อืมโอ้โห อันนี้คือผัดหรือต้มเนี่ย
ต้มมั้ง
ต้ม ต้มเห็ด
แล้วก็ต้มเห็ด แล้วก็ ผ่าเห็ดต้มเห็ดแล้วก็รออะไรนะ大火收汁นะ
รอน้ำแห้ง
รอน้ำแห้งนะ
อืม
ไม่มี cover อะ 我觉得我们还是
อืม
อร่อยใช่ไหม
อะไรนะ
อร่อยหรือเปล่า
นี่พูดความจริงหรือเปล่า
ผู้ควรจริงเลยชิมดูดิ ชิงชิงชิง
โอ้ยังไม่สุกเลย
ก็ต้องไง เดี๋ยวต้มแบบหนึ่งไง
รากบัวยังไม่สุกเลย
เราต้มแบบหนึ่ง เดี๋ยว大火收汁了以后อร่อยมากเลย โอเคแล้วนะ
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วน่าดูดูน่าดูกินน่ากินไหม
ใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้เราชิมดูแล้วนะไม่ไม่เค็มไม่หวานรสชาติก็ดี
อ้าวไม่เค็มไม่หวานแล้วรสชาติก็ดีแปลว่าอะไร
อืมไม่เค็มมากไม่เค็มไม่ไม่ ไม่เค็มมากไม่หวานมากแล้วก็รสชาติธรรมดาเอ่อรสชาติ กิ่ง
อ๋อรสรสชาติเก่งโอเค
รสชาติกิ่งอยากจริงหรือเปล่า
อยากกินก็ได้อ่ะรสชาติเก่ง
เอาเดี๋ยวเธอลองดูมั่ง ไม่อร่อยแล้วก็ไม่ต้มอะไรนะ เปลี่ยนสั้นนะ
อืม
อืม กลิ่นหอมไหม จานนี้ข้าวเหรอ
อืม